สวัสดีครับผมนายพลปัณกรเกตเลขที่สิบครับ
สวัสดีครับผมนายกิติเดชองค์อาจเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับผมนายอธิวิทย์เลิศไกรเลขที่สิบสามครับ
วันนี้จะมา แก้โจทย์ปัญหาตรีโกณมิติข้อสอบ O-NET ปีห้าสี่ครับ จากรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เอ บี ซี มีมุม เอ บี ดี เป็นมุมฉาก โดยขนาดของมุม เอ ซี บี และ เอ ดี บี เท่ากับ สามสิบ และ สิบห้า องศา ตามลำดับ เอ บี ลบ สี่ เซนติเมตร จงหาว่า ซี ดี ยาวกี่เซนติเมตรครับ
ครับ จากอันนี้นะครับเราก็จะมีสมบัติหนึ่งครับที่ควรรู้และที่นำไปใช้ได้นะครับคือสมบัตินี้ครับ มุมภายนอกเท่ากับผลบวกมุมภายในที่ไม่ประชิดนะครับ ก็คือ ภาษาบ้านๆนะครับคือ มุมหนึ่งบวกมุมสองเท่ากับมุมภายนอกครับ จากโจทย์นะครับ บี ซี ซี ดี ทั้งสองมุมนี้ครับมันลากออกจากจุด C เหมือนกันนะครับ C ไป D แสดงว่ามุมตรงนี้ครับเป็นมุมภายนอก จาก จากสมบัตินี้นะครับ มุมภายนอกเท่ากับมุมภายในนี้ อะไรสิบห้าแล้ว ก็ต้องสิบห้านะครับบวกกันแล้วได้สามสิบ สิบห้า เห็นได้ว่านะครับมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจัวนะครับเพราะว่ามัน เท่ากัน แสดงว่าเราหาแค่ด้านใดด้านหนึ่งก็จะได้อีกด้านหนึ่งแล้ว ผมจะหาด้านนี้ครับ โดยจะใช้ เป็น หามุมนี้ ข้าม จาก ผมต้องการหามุมฉากผมใช้ไซน์สามสิบนะครับเพราะนี่เป็นมุมสามสิบ นะครับ ข้ามฉากนะครับด้านข้ามของสามสิบคือ C ด้านฉากคือ x ไซน์สามสิบคือ หนึ่งส่วนสองครับ x ประมาณนี้นะครับสองหารอยู่ใหญ่บุญ สี่สองแปด ดังนั้นนะครับ ด้านนี้ เท่ากับแปด ด้านนี้ก็ต้องเท่ากับแปดนะครับเพราะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ขอบคุณครับ
ครับ